ครับมาดูการตั้งค่าปุ่มโทรด่วนกันนะครับ เมื่อเราต้องการต้องการตั้งค่าปุ่มโทรด่วนนะครับ เข้าไปที่เมนู การตั้งค่าครับ เลื่อนรายการไปที่ ตั้งค่าโทรด่วนนะครับ จะเห็นรายการการตั้งค่าอยู่สองรายการนะครับก็คือหนึ่งสถานะสถานะก็คือ ตั้งค่าว่าจะเปิดหรือปิดการใช้งานปุ่มโทรด่วนนั่นเองนะครับเราก็ เปิดสถานะไว้นะครับตั้งค่าสถานะเป็นเปิดการใช้งานไว้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับรายการที่สองจะเป็นการตั้งค่าหมายเลขนะครับให้คลิกเข้าไป กดปุ่มตกลงเข้าไปยังการตั้งค่านี้นะครับ ปุ่มโทรด่วนที่เราสามารถกำหนดได้จะมีอยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม soft key ซ้าย เอ็ม หนึ่ง ปุ่ม soft key ขวา เอ็ม สอง ปุ่มหมายเลขที่สองปุ่มหมายเลขที่สามปุ่มหมายเลขที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดและ ปุ่ม กดหมายเลขปุ่มที่เก้านะครับ เราจะเลือก อ่าก่อนอื่นเราก็เลือกว่าเราต้องการที่จะ กำหนดหมายเลขโทรศัพท์ ที่ต้องการไว้กับปุ่มหมายเลขใดเช่น ผมกำหนด หมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนคนหนึ่งไว้ที่ปุ่มหมายเลขสองนะครับจากนั้นก็กดหมายเลขโทรศัพท์สิบหลักของเพื่อนคนดังกล่าวลงไป